ตะกี้ตำใส่อีปูน้อยยามหน้า
นี่ครับยุดเกิดมาก็เป็นต้นจั่งซี้เลยครับพี่น้อง กินส่ำนี้ล่ะครับหมากส้มก็ได้อย่ากินหลายหลาย
โอ้ คือสดหลายแท้
สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ช่องอร่อยนัวพบกับผมยุทธนะครับมื้อนี้ก็พ้อกันอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ลงมานาเดี๋ยวสิไปหาบักขามน้อยมาตำกินอยู่พี่น้องคิดอยากบักส้มหั้นนะมื้อนี้อยู่นาครับสิมาตากข้าวแม่กำลังเคลียร์ข้าวอยู่แม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้รอบที่สองแล้วพี่น้องว่าบ่แม่น
รอบที่สองแล้วบัดนี้เขาใหญ่เด้อบัดนี้เขาใหญ่
อันนี้เข้ารอบที่สองครับแล้วก็ตากตากในมื้อที่สองครับเดี๋ยวยุทธหาหมวกก่อนพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งดูสุดตากข้าวก็ได้ <laughs> หาหมวกก่อนหมวกหมวกเอาหมวกพ่อก็ได้ยืมหมวกหน่อยเด้อแบบนี้สิบาปบ่นี่แม่
บ่บาปดอกเฮ็ดจั่งซี้มาตลอด
เฮ็ดมาตลอดครับพี่น้องยุดเกิดมาอยู่ก็เห็นเห็นเฮ็ดจั่งซี้เลยครับ
คันเฮ็ดจั่งซี้คันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันบ่แห้ง
ครับ
เฮ็ดเบิดบ้านเบิดเมืองล่ะพี่น้อง
ทางบ้านเราส่วนมากก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวหยุดเคลียร์ข้าวช่วยแม่ก่อนครับเซาเมื่อยแล้วครับพี่น้องพักเซาเมื่อยก่อน <laughs> มื้อนี้ก็แดดดีอยู่ครับเนาะเป็นตาแห้งเร็วอยู่
แดดแดดแล้วต้องการแดดละมื้อนี้แม่ต้องการแดดที่สุด <laughs> มื้อนี้ต้องการแดดให้มันตากให้มันแห้งสองมื้อสองมื้อก็ได้ดอกพี่น้องสองมื้อก็ได้
มื้อนี้มื้อที่สองแล้วครับผมมื้อนี้จะเอาให้แล้วเลยครับ
มื้อนี้สิอุตสาเอาให้แล้วเคลียร์ดู๋ๆตากข้าวนี่เคลียร์ดู๋เขาได้แฮ่งได้ไวเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวหยุดไปหาบักขามน้อยมาตำกินก่อนคิดอยากพี่น้องมื้อนี้หยุดสิเฮ็ดเมนูตำบักขามครับผมจักสิน้อยให้บ่ล่ะมันนั่นแล้วเนาะมันก็โดนแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งดูมันน้อยบ่
ไปเบิ่งว่ามันสิน้อยรึสิหน่วยใหญ่พี่น้องหาอุปกรณ์ก่อนอันนี้ก็เฮ็ดข้าวข้าวอันนี้ก็เฮ็ดอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดข้าวต่อปลูกต่ออีกปลูกรองน้ำนะครับน้ำอยู่สาปีนี้น้ำอยู่สาหลายครับเอาคุว่ะ
เอาถังมาใส่เอาลูก
ทางไปใส่เอาบ่บักขามต้นนี้ยุดนี่ขึ้นแต่น้อยๆครับเกิดมาก็เห็นเลยขึ้นไปกินนะปีนขึ้นไปกินนะครับพี่น้องเก็บมากินอู้มดแดงไฟมดแดงไฟ
เขาดอเกิดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาดอลูกมันเกิดจนว่าก้มอีกแล้วเขาก็สิได้เกี่ยวเขาไง
<laughs>
เขาลูกเกิดเดี๋ยวเพิ่นเขาลูกเกิด
นี่ครับต้นนี้ครับพี่น้องบักขาม
แค่ว่าบักขามลูก
พ่อใหญ่ขามครับพ่อตาแล้วล่ะนี่ครับ
ปู ปูขามทวดขามแม่เกิดมาแม่ก็เห็นมันซ้ำนี่ล่ะ
ผมเกิดมาผมก็เห็นเลย
ปูขาม
ต้นบักขามเตี้ยพี่น้องเบิ่งยายเตี้ยกับต้นบักขามไผสินั่นกว่ากันนี่ครับยุดเกิดมาก็เป็นต้นจั่งซี้เลยครับพี่น้อง
เกิดมาก็ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้บ่หน่วยน้อยเลยเดะ หน่วยใหญ่แล้วครับ
มันต้นมาหลายคนมาเอาหลายมันก็บ่ค่อยหลาย
นี่
กูกำลังเป็นดอกอีกกำลังนี่มันหลายมันเปิดซ้ำซ้อนอยู่
ต้องรุ่นนี้พี่น้องนี่รุ่นนี้กำลังแซ่บ
ซ้ำหน่อยบ่ซ้ำแปร เดี๋ยวมันก็ได้กินอีกแล้ว
คือได้กินหมากส้มนะ แต่กี้ว่าเอาเปลมาแขวนครับพี่น้องเปลมาแขวนเล่นอยู่นี่อยู่กับน้องกับหมู่นะครับ นี่เบิ่งเนี่ย นี่เห็นว่ายังมีห้อยอยู่เลยพี่น้องเพีย อันนี้บ่รู้ผู้ใดเอามาแขวนนะครับแต่ว่าคันของยุทธนี่น่าจะสิบ ปีได้แล้วครับผม ประมาณสิบปีแล้วมั้งที่บ่ได้มา มาเล่นต้นนี้ฮอก็พากันใหญ่เนาะ เอาแม่
พอกินแล้วล่ะเอาไว้กินมื้อหน้าแม่
พอกินแล้วเนาะ
พอกินแล้ว
เบิดต้นมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs>
มันกำลังสิเป็นก็มีกำลังสิเป็นอีกสุดหน้าก็ได้กิน
กินได้ส่ำนี้ล่ะครับอยากลองเบิ่งบ่แม่นคืออยากมักส้มซื่อๆครับแต่บ่กินหลายดอก
เราบ่อยากบักตาลมาลูก
อิหยังก่อแม่
เราบ่อยากบักตาลบ่
บักตาล
เน่ไปขึ้นนั่นปีนขึ้นไป้
โอ ไปปีนบักตาลว่าติ นี่ครับพี่น้องต้นบักตาล
ต้นไม้มันก็มีกำลังสิเป็นกำลังสิ
เสาร์อาทิตย์แบบว่าบ่ได้ไปโรงเรียนจั่งซี้อยู่กับน้องกับหมู่ก็สิพากันมา มาดึงบักตาลนะแม่ที่เป็นจาวเนาะแม่เนาะ
แม่นอมันไปพา
ที่เป็นที่หน่วยบักตาลที่อั่นมันแก่แล้วแล้วมันอยู่นำดินนะครับพี่น้องก็ดึงขึ้นมามันสิมีอั่นมีหน่อมันเราก็ไปผ่าทางในน่ะสิมีจาวกินโอ้แซ่บขนาดญาดกันนะผู้ใดได้หน่อใหญ่หน่อน้อยพู้นเดะ อันนี้ผักที่ปลูกไว้ครับพี่น้องกำลังใหญ่เลยเนี่ยเอาไว้กินครับกินกับตำบักหุ่งกับแนวกินบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องปลูกไว้เนาะมันค่อยบ่ได้ซื้อนะครับอันนี้แม่เลาลงไว้ครับกำลังใหญ่ อันนี้เป็นครัวเอ้อบ่แม่นครัวว่าซั้นอันนี้เป็นสวนสวนอยู่หน้าเถียงนานี่แหละครับพี่น้องทางเข้าเถียงนา ก็พอได้กินอยู่ครับ ปลูกไว้แบบว่าพอบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้องพอได้อั่นเก็บกินได้ก็กินจั่งซี้นะครับ อืมกำลังเขียวเลย ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่ามันครับ หาปลายสายยางก่อนครับ ล้างบักขาม ผักอันนี้กำลังเกิดครับพี่น้องเพี้ย เทื่อแรกนึกว่าสิบ่ติดเดะเนี่ยครับ แล้วจักหน่อยก็สิ จะถอนหญ้าอยู่ครับหญ้าเกิดอันนี้ ล้างมะขามครับ ล้างเอาขี้ฝุ่นมันออกพี่น้อง อันนี้ก็ปลามัน เอามาลงไว้น้อยเดียวหนึ่ง เกิดบักหลายครับ
ได้มะขามมาแล้วยายสิตำมะขามแล้วไปเด้อ
ตำก่อนพี่น้อง
ตำมะขามตำมะขามกิน ใส่มะพริกด้วยใส่หลายๆแล้วล่ะมันหายแล้ว
ตำใส่ปลาแดก น้ำปลาผงชูรสซื่อๆนะครับพี่น้อง
กินหลายๆเด้อกินสมอยากเด้อลูกเด้อ
<laughs>
แม่สิกินพอกินได้ล่ะแม่ก็ได้
ผมก็สิกินพอกินได้ก็คือกันนั่นแหละ
ขูดเอาเอาเปลือกมันเอาอันในมันใส่น้ำมันเขาผสมหลายโอ้แต่กี้เกี่ยวข้าวขึ้นก็ตำมะขามมันเรากินญาติกันกินก็ได้
อืม
ขึ้นมะขามจะตกกไม้นะพี่น้อง ตกตุลูดลงมาย่านกับแก่อันนี้กับแก่ในต้นมะขามต้นมะขามใหญ่ๆมันสิมีกับแก่โลดเด้น่ะ
อืม
มักอยู่นำอืม โกนบ่โกนมันสิมีโกนโลด
ใส่พริกแห้งครับ
แต่กี้ตำใส่อีปูน้อยยามนา
อืมน้ำลายแตก
เอามาคั้น
ขนาดทันได้ใส่เครื่องปรุงเดะนี่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ใจเย็นใจเย็น
คิดอยากนะครับพี่น้อง แต่ว่ายุทธก็ให้แม่ตำคือเก่าล่ะ ได้กินฝีมือแม่มันแซ่บตั่วพี่น้อง ตำเองเราก็ตำกินได้อยู่ดอก เรามีโอกาสตำให้เจ้าของกินดู๋อยู่พี่น้อง แต่ว่าฝีมือแม่นี่โดนโดนสิได้กินเทื่อเดะ คันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลไกลเลาก็ดาย
อืมเราอื่นน้ำลายงามแงบแงบอยู่หั่นน่ะ
อิหยัง
อย่าฟ้าวอื่นน้ำลายน่ะ
<laughs> ตากล้องน้ำลายแตกแล้ว
อื่นน้ำลายอื่นน้ำลาย เอาใส่น้ำปลาแดกบัดนี้ใส่น้ำปลาแดก
ตำใส่น้ำปลาแดกครับพี่น้อง
ใส่หลายเติบโลดเพราะว่ามันส้มอยู่แล้ว
ลักซิมเบิ่งแล้วครับเบิ่งหนึ่งนี่ นึกว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่บ่
ใส่น้ำปลาบ่
ใส่หน่อยนึง เอาใส่ผงชูรสจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อใส่จักหน่อย
ผงชูรสใส่หยัง
แล้วแต่มักแล้วว่าแล้วแต่มัก
ผงชูรสใส่ตามความมักเด้อพี่น้อง พอละแม่พอละ
แล้วแต่มักแล้วแต่มัก ใส่น้ำตาลจักช้อนหนึ่งพี่น้องน้ำตาล ยายใส่น้ำตาลจักช้อนหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะเอาตอนนี้มาใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งพี่น้อง
นี่ใส่น้ำตาลจักช้อนหนึ่ง
มักหวานก็ใส่หวานครับ แต่ว่าน้ำตาลยุทธมีส่ำนี้มันเบิด
<laughs> ตำบักส้มบ่แม่นตำบักหวาน
<laughs> ตำบักส้มครับ ใส่น้ำปลานำครับ
ใส่น้ำปลาเลยโลด หือ เอ้า แล้ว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 
อันนี้กระสอบยังเนี่ยแม่
ส่วนแม่สิมาไว้ใส่ข้าว
เอาไว้ใส่ข้าวที่ตากครับพี่น้องจักตอกมึงหนึ่งนี่ลองซิมมึงนะพอดีแล้วบ่แม่ซิมก่อน <laughs> หนึ่งแม่นเก็บอาการมาเนาะพี่น้องเดี๋ยวซิมกันนะครับ
อื้อหื
อืม
อ
สม <laughs> เอาเอาน้ำปลาแดกให้อีก
บึ้ม
เออเสร็จแล้วพี่น้องกินซ้ำนี่แหละครับหมากส้มก็ได้อย่ากินหลายๆ
อย่ากินหลายหลายมันกินเพราะยาอยากนี่ล่ะ
<laughs> บ่ตำหลายครับพี่น้องกินพอให้หายอยากซื่อๆครับจัดการเลยแม่เฮา
กินก่อนแม่โลด
ต้องให้ผู้ใหญ่กินก่อน
โอ้โอ้
อืม
คือสดหลายแท้โอ้ยคันคือแต่กี้แม่น่ะว่ามันน้อยโพดหลายลูกแม่ส่ำบักหลาน่ะ
อืม
น้อยโพด
มันสิเหงาผมตำอีกกันวันนี้
<laughs>
อืม
ไปเอาเทื่อละบักหลายๆพู้นมาตำกินคันบ่ตำก็จุเฮ็ดแจ่วกินโลดอืมกินอยู่ก็น้ำลายแตกเนาะ
อืม
ตำใส่อีปูพร้อมหั้นแหล้วแต่กี้ใส่ผักกะแยงพร้อมแต่บ่กล้าให้ใส่บัดนี้มันบ่มี
ผมสม
บู๊ยแซ่บหลายเฮ็ดตาหวานอยู่เยิ้มๆอยู่
อืมสมอยากบ่บัดนี้พี่น้องอืม
กินให้หายอยากเลยกินให้หายอยาก
ผมว่ามันบ่แม่นตาหวานดอกนี่ผมว่าผู้ใดกินส้มแล้วตาหวานบ่ติอืมส้มแซ่บอยู่ครับหมวกหาข้าวเหนียว
ข้าวมีอยู่อยู่เถียงนา
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมากินกับก่อนครับพี่น้อง
กินกับข้าวบ่ไปเอาข้าวมากินกับอือคันคือแต่กี้นี่กินเท่าใดก็บ่พอใจล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันเฒ่ามาแล้วมันบ่ค่อยอยากโดนโดนค่อยอยากอยากก็กินบ่ได้หลายตำใส่บักพริกหลายหลายใส่ปลาแดกนำแต่ว่าสูตรของยายสิบ่ใส่น้ำตาลเดะยายว่ามันบ่มักให้มันส้มไปโลดมันคือแต่กี้อะ เดี๋ยวนี้ลูกว่าแม่ใส่จักหน่อยแล้วซั้นยายเลยใส่ช้อนหนึ่ง
อันใดแม่
น้ำตาลแต่กี้แม่บ่ใส่
ข้าวเหนียวครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว
ข้าวเหนียวใหม่ๆเด้อพี่น้องใหม่ๆหอม
ข้าวใหม่แต่ว่าเย็นละนึ่งแต่เช้านี่
เห็นบ่ เด้อพี่น้องมากินตำบักขามกับข้าวเด้อบัดนี้ <laughs> กินได้อีหลีหั้นแหล้วว่าสิกินบ่ได้
กินได้ครับ อืม
เข้าบรรยากาศหลายเนาะเราเนาะ มาตากข้าวอยู่นากินตำบักขาม โอ้ย ทั้งร้อนร้อน
อุ้ย อุ้ยร้อนขนาด <laughs> จักหน่อยสิโตนน้ำแล้วบัดนี้คันบ่ติดว่าสาเลิก
นกกระยามันตัวลูก
เป็นหยัง
แต่เขียดไก่นามันตัวน้อยน้อยหนึ่งมันยังบ่หลีบหัวมันเนาะ <laughs>
เอาจั่งซั้นเลยบ่เอาซั้นบ่ครับพี่น้อง
เขียดแต่นากับกบคุยกันเพิ่นว่าแต่กี้จักแม่นบ่แม่นล่ะวะเพิ่นตั๋วเด็กน้อยก็บ่จัก
อืม
กบให้เขียดตานาลงก่อน
อืม
<laughs> กูเขียดตานาเต้นแอ๊บลงไปเขียดตานามันฟูน้ำอ่องล่องแหล้ว
อืม
กบว่า เลิกบ่เลิกบ่ว้ายฮอดบ่หลีบฮอดบ่หลีบตัวกูซั้นเด้เขียดตานาว่า
อืม
บ่เลิกดอกบ่หลีบตัวกู <laughs> กบเพิ่นกบเพิ่นก็ฟ้าวบึ้มลงว้ายบ่หลีบแม่งบอกจนว่าบ่เห็น
มันตัวอ้วนกับตัวจ่อยเด้พี่น้อง เขียดตัวน้อยเด้ อืม
คนไทย คนไทยกับคนลาว
ได้พอไหม ได้ก็
สมัยแต่กี้คนไทยกับคนลาว
อืม
คันไม่มีนี่แปลว่าคนไทยว่าบ่มีแม่นบ่ ไม่มีนี่แปลว่าบ่มีหยัง ให้คนลาวลงไปน้ำสาก่อน คนลาวก็โตนจุดลง ไม่มี โอ๊ย ไม่มี ไม่มีว่าซั้น คนลาวว่า
คนอีสาน
คนอีสาน คนอีสานว่าไม่มี ไม่มีว่าซั้น โตนลงไปมีน้ำ มีไม้อยู่ในน้ำเด้
อืมมีไม้
<laughs>
คันภาษากลางเราก็จะไม่ไม่ อั่น ไม้ไม้อยู่ในน้ำจั่งซี้แม่นบ่
เออ ไม้อยู่ในน้ำ ไม่มี ไม่มี ซั้นเด้ ผู้เพิ่นเว้าไทยเพิ่นก็โตนจุดลงไป ไหนมึงบอกว่าไม่มี ไม่มี
อืม
กูยังว่าอันไม่มี ไม่มี เข้าใจไปคนละอย่างคือว่าเนาะโอ้ยทั้งส้มทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ยายมาตากข้าวมาเล่นมาอยู่นามาเล่นให้ลูกมาหาอยู่นาคลิปกันคลิปนี้ก็พ้อกับยายเท่านี้เนาะพ้อกับยายใหม่พ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่มากินตำบักส้มนำกันตำบักขามนำกันขอบคุณอีหลีให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อค่ะเด้อมีสุขภาพแข็งแรงเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อย่าลืมมากินตำมะขามเด้อ
เออ <chuckles>